แฟนๆนั่งคุยกันสนามนะครับ สรุปผลฟุตบอลที่แหลมให้ไปเมื่อวานนะฮะ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินฮะเอเวอร์ตันนะครับ เมื่อวานนะฮะ ก็ เฉือนชนะไปครับ3-2ชนะคริสตัลพาเลซไปนะครับ หวานเจี๊ยบนะฮะเมื่อวานฮะต่อที่ครึ่งลูกนะครับ ต่อที่ครึ่งลูกฮะ หวานเจี๊ยบนะฮะ แฟรงค์แลมพาร์ดทำได้นะครับ ลุ้นหนีตกชั้นจนได้ฮะดีใจนึกว่าได้แชมป์เมื่อวานนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะ วันนี้ฮะฟุตบอล นั่นแหละยกมาหนึ่งคู่ฮะเป็นคู่ระหว่าง โตริโน่ฮะเปิดบ้านเจอกับโรม่าฮะ ผลงานของเจ้าบ้านโตริโน่ฮะทำผลงาน4นัดหลังสุดฮะทำได้ดีเลยฮะแพ้แค่เกมเดียวครับแพ้ให้กับ นาโปลีมาฮะ ก็ตอนนี้ก็เตะให้ครบ นัดนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วครับไม่ได้มีผลอะไร ของ โตริโน่นะฮะส่วนฝั่งของ โรม่าต้องชนะอย่างเดียวฮะเพื่อลุ้นถ้วยยูโรปาลีกฮะเพื่อได้ไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกฮะวันนี้ราคาเปิดมาที่ให้ โรม่าฮะต่อที่ครึ่งลูกฮะราคาตอนนี้ราคาไหลลงมาที่ปอปาตากลมฮะนั่นแหละมองว่า ทีมเจ้าบ้านแพ้ยากนะครับยิ่งได้เล่นในบ้านฮะปิดประตูตีแมวนะฮะวันนี้นั่นแหละขอมองไปที่ทีมเจ้าบ้านฮะอย่างโตริโน่ฮะ ลองที่ปอป่าตากลมฮะวันนี้โตริโน่เอาอยู่ฮะวันนี้หนึ่งตัวแบบจับๆมาใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะครับไอ้น้องชาย